วันนี้เรามาอยู่กันที่เขางูกันนะครับ ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองคูบัว ที่เป็นเมืองโบราณก่อนที่จะมาเป็นเมืองราชบุรีในปัจจุบัน ซีรีส์นี้เราจะพากันมาสำรวจอารยธรรมทวารวดีในพื้นที่ใกล้ๆกรุงเทพ เราจะพบปรากฏที่ไหนตามไปชมกันครับ เขางูเป็นศาสนสถานอันเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยทวารวดี ที่พบว่ามีพระพุทธสลักบนฝาผนังอยู่หลายแห่ง ภายในจะเป็นถ้ำที่อยู่บนภูเขา มีถ้ำฤาษี ถ้ำฝาโถ และถ้ำจีนจาม แสดงให้เห็นถึงความเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองในอดีต ทั้งยังมีรอยพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่บนยอดเขา และคาดว่ามีอีกหลายที่ที่ยังไม่ถูกสำรวจ หรือถูกระเบิดพังทลายไปแล้ว เขาเล่ากันมานะครับ ว่าตำนานจากผู้เฒ่าผู้แก่ ว่าเขางูเป็นเมืองลับแล จะมีถ้ำที่สามารถทะลุผ่านไปยังเมืองลับแล ซึ่งมีผู้คนชาวลับแลในตำนานได้ วันดีคืนดีจะมีเสียงดนตรีปี่พาทย์ดังออกมา ในสมัยก่อนชาวบ้านจะไปอธิษฐานขอยืมถ้วยชามจากคนลับแล ก็จะมีของมาจัดไว้ตามที่ขอยืม ต่อมาเมื่อมีคนยืมและไม่นำมาไปคืนทำให้คนลับแลไม่ให้ยืมอีกต่อไปทำให้ปากถ้ำที่เข้าสู่เมืองลับแลจึงถูกปิด และเมื่อมีการบูรณะได้มีการไถดินมากลบไว้บริเวณปากถ้ำจึงทำให้ปากถ้ำที่เล่าขานกันมานั้นหายไป ความเป็นมาของชื่อเขางูนั้นไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน บางคนกล่าวว่าเดิมมีพญางูใหญ่อาศัยอยู่บนเขา บางก็ว่าเป็นที่ลักษณะของเทือกเขามีความคดเคี้ยวสลับซับซ้อนคล้ายงูเลื้อย อย่างไรก็ตามการเรียกว่าเขางูนั้นได้ปรากฏในพงศาวดารสมัยรัชกาลที่ 1 ตั้งแต่ก่อนสร้างเมืองกรุงเทพ แต่ที่ปรากฏชัดว่าบริเวณเขางูเคยมีผู้คนมาอาศัยตั้งหลักแหล่งทำมาหากินกันกว่าพันปี เนื่องจากพบหลักฐานที่เป็นซากโบราณวัตถุในถ้ำต่างๆที่สำคัญ ซึ่งพบในปัจจุบัน 4 แห่ง ก็จะมีถ้ำฤาษี ลักษณะเป็นถ้ำตื้นๆ ตอนในจะมีกลุ่มพระพุทธรูปศิลาทรายตั้งเรียงอยู่เป็นแถวยาว ผนังถ้ำสลักภาพพระนั่งบ้าง ยืนบ้าง แต่องค์ที่สำคัญที่สุด คือพระพุทธรูปที่นั่งห้อยพระบาท แสดงปางวิตกมุทรา หรือปางแสดงธรรม ถ้ำฝาโถ ถ้ำนี้ต้องเดินลึกเข้ามาตามถนนอีกประมาณ100 เมตร ที่ถ้ำฝาโถเป็นพระนอนปางปรินิพพาน พระพุทธรูปปางประทับนอนใต้ต้นสาละปูนปั้น ซึ่งปั้นเป็นลายเพชรนิลจินดา ผ้าแพรพันงดงาม รอบข้างและผนังตรงข้าม มีรูปพระสาวกและเทพต่างๆ ลักษณะเป็นสกุลช่างศิลปะทวารวดี ถ้ำจีน ถ้ำนี้มีเพดานสูง ผนังมีภาพสลักพระพุทธรูปนั่งสององค์ ถ้ำจาม ถ้ำนี้อยู่ห่างไปจากถ้ำจีนเล็กน้อย มีภาพสลักและภาพปูนปั้นที่สำคัญหลายภาพ เป็นพระพุทธรูปปางต่างๆ เช่นปางไสยาสน์ ปางยมกปาฏิหาริย์ แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยก็จะเป็นถ้ำฤาษี ที่เรียกว่าถ้ำฤาษีเพราะจากรอยสลักอักษรปาลวะใต้ฐานของพระพุทธรูปนั่งห้อยพระบาท ที่ศาสตราจารย์จอร์จเซเดย์เคยอ่านไว้ว่า ปุญญวระฤาษีศรีสมาธิคุปตะ ซึ่งแปลว่าการบุญของฤาษีศรีสมาธิคุปตะ แต่ในยุคหลังนะครับ นักวิชาการกรมศิลปากรได้อ่านใหม่ เป็นคำว่า ปุญญกมรชระศรีสมาธิคุปตะ ซึ่งแปลใหม่ว่าพระศรีสมาธิคุปตะ เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยการทำบุญ จะเชื่อการแปลอันไหนก็ตามเห็นชอบนะครับ ไม่ว่ากัน พระนั่งวัดถ้ำเขางู จังหวัดราชบุรี เป็นพระพุทธรูปใหญ่จำหลักอยู่ปากทางเข้าถ้ำ เป็นพระพุทธรูปนั่งห้อยพระบาทปางปฐมเทศนา ศิลปะทวารวดี ประมาณพุทธศตวรรษที่9ถึง13 ประมาณว่าอยู่ในยุคต้นที่พระพุทธศาสนาได้เข้ามาในดินแดนสุวรรณภูมิ ปักหลักฐานในบริเวณนี้ และปรากฏชุมชนหรือเมืองเก่าสมัยเดียวกัน คือเมืองคูบัว ถึงแม้ตัวเมืองและผู้คนจะโยกย้ายถิ่นฐานไปตามการเปลี่ยนเส้นทางของลำน้ำ นั่นก็คือหลักฐานสำคัญของการเป็นศูนย์กลางที่เป็นชุมชนขนาดใหญ่ ที่แสดงถึงความมั่งคั่งของคนในยุคนั้น จากเขางูแห่งนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหน คอยติดตามชมกันนะครับ